ยันมาเข้าใหม่ครับคันนี้เป็น บี ยี่สิบห้า ครับ ก็คันนี้สภาพไม่หนีเก่านอกเลยนะลูกค้าซื้อร้านดังของบางนามาเลยครับคันนี้แล้วผมไปซื้อต่อมาจากลูกค้าอีกทีหนึ่ง คันนี้ราคาไม่ข้ามสองแสนนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ครับรถเพิ่งมาเมื่อกี้เลยผมไปเอามาจากพี่ไมล์เลยนะ โคราชนะครับ เครื่องสวยนะครับเป็นเครื่องยันมาด้วยครับ ตอนนี้กำลังติดใจรุ่นนี้ครับ B พวก บี ยี่สิบห้า บี ยี่สิบสอง ครับใช้ดีมากนะครับเครื่องทนแล้วก็ระบบดีครับ นี่ครับสีก็เป็นสีเดิมเลยนะเดี๋ยวผมเก็บงานให้ครับที่ช.ช้างแทรกเตอร์สนใจเข้ามาดูได้ครับบริษัทเราอยู่กำแพงแสนนครปฐม คันนี้ขายราคาเบาๆเลยไม่ข้ามสองแสนบาทเดี๋ยวดูราคาให้อีกทีครับว่าทุนมาเท่าไหร่ ก็รอสักครู่ครับเดี๋ยวเก็บงานให้ ถ้าอดใจไม่ไหวก็โทรมาครับดูรูปเพิ่มเติมหรือไม่ก็โอนจองมาเลยครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้ครับไม่ต้องกลัวครับเรามีตัวตนแน่นอนครับที่ช.ช้างแทรกเตอร์นครปฐมครับ บริษัทเราตั้งอยู่ที่นิ่งครับเราไม่ทิ้งลูกค้าครับขายแล้วเรามีบริการหลังการขายทุกอย่างครับ มีปัญหาอะไรสามารถโทรหาผมได้เลยครับทั้งเรื่องอะไหล่ทั้งบริการซ่อมเราครบวงจรครับพร้อมบริการขนส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ยันมาคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังไงฝากดูด้วยนะครับสำหรับคันนี้